สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวน ศศิภาบอนสีเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมานานแล้วนะคะ เป็นเดือนแล้วเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะมา พามาดูบอนสีค่ะ เป็นบอนสีวันนี้จัดมาทั้งหมด3ชื่อนะคะ 6 กระถาง นะคะ วันนี้จะพามาดูว่าบอนสีทั้ง3ตัวนี้นะคะ มีลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วก็ ทั้ง3ตัวเป็นลักษณะของบอนที่ใบดกพุ่มเตี้ยนะคะ แต่ก็มีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เริ่มกันที่สีแดงๆเข้มๆนี้เลยนะคะ ต้นนี้คือมงคลสยามนะคะ มงคลสยามเป็นบอนพุ่มเตี้ย ก้านใหญ่ใบแข็งแรง แล้วก็ใบใหญ่ด้วยนะคะ ลักษณะจะเป็นทรงใบยาวค่ะ ใบยาวแบบไหนนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า ใบยาวในที่นี้ก็คือ ตรงหูใบเขาจะฉีกถึงสะดือนะคะ หูใบฉีกถึงสะดือแล้วก็ ใบปลายแหลมแบบนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะใบยาวนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นลักษณะของใบโพค่ะ สวยๆ แล้วก็ถ้าจัดเป็นประเภท การประกวดบอนสีเนี่ย จะอยู่ในประเภทใบยาวนะคะ นี่ค่ะ ทั้ง3ตัวก็จะเป็นประเภทใบยาวหมดเลยนะคะ ก็คือ หูฉีกถึงสะดือนะคะ นี่ค่ะ สะดือคือตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สะดือคือตรงนี้นะคะ นี่ความฉีกถึงสะดือแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าหูฉีกถึงสะดือค่ะ เรียกว่าจัดในประเภทใบยาวนะคะ มาดูกันที่มงคลสยามกันต่อนะคะ มงคลสยามเป็นบอน พื้นใบแดงค่ะ แล้วก็ป้ายเขียวนะคะ นี่นะคะ มงคลสยามตัวนี้นะคะ สำหรับส่วนตัวแล้วอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวว่าป้ายเยอะหรือป้ายน้อยนะคะ ส่วนตัวแล้วนี่คือถ้ามีสีแดงเยอะคือสวยสวยมาก เพราะว่าแดงของเขาจะไม่เหมือนบอนสีตัวอื่นนะคะ ของเขานี่คือจะแดง เขาเรียกอะไร แดงเหมือน มองรวมๆแล้วแบบเป็นแดงกำมะหยี่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีลายเส้น ชัดเจนนะคะ สวยมากๆเลย เนี่ยต้นจริงสวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าให้เทียบกันดูนะคะ คือแบบ มีความโดดเด่นแล้วก็สีแดงเข้ม ทรงใบก็สวย แล้วก็แถมยังเป็น พุ่มมีความใหญ่พอดีนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ขนาดของใบนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ใหญ่พอดีค่ะ เขาเรียกว่าใหญ่กำลังสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วหูเขาจะเกยกันนะคะ เป็นชิดกันเกยกันแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ อันนี้คือไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ วันนี้มีมาให้ชม 2 กระถาง 2 กระถางนี้แบ่งด้วยนะคะ สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ วันนี้เราจัดให้โปรพิเศษเลย เอาไปที่กระถางละ 199 รวมส่งให้เลยนะคะ ไม่คิดค่าส่งนะ เอากี่กระถางก็ได้นะคะ 199 บาทนะคะ กระถางไซส์ 6 นิ้วใหญ่นะคะ นี่ใบคือ เท่าฝ่ามือเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เป็นทรงพุ่ม ความสูงประมาณ ไม่ถึงฝ่ามือ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จากปลายนิ้วชนขอบกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ เหมือนของปลอมเลย แต่อันนี้คือต้นไม้จริงๆนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ตัวนี้คือมงคลสยาม มาดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวต่อไปคืออัปสรสวรรค์นะคะ อัปสรสวรรค์ เนี่ยค่ะ เป็นไม้พุ่มเตี้ย ตัวนี้จะเตี้ยกว่ามงคลสยามอีกนะคะ เตี้ยกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ไซส์ขนาดจะเล็กกว่า แต่สามารถเลี้ยงได้โตกว่านี้อีกหน่อยนะคะ ก็คือโตสุดๆก็ ประมาณมงคลสยามนี่แหละค่ะ คือโตเต็มที่นะคะ ก็ประมาณเท่ามงคลสยามเลย ก็คือโตกว่านี้อีกนิดหน่อยนะคะ สำหรับ อัปสรสวรรค์นะคะ เป็นไม้ที่ใบดก พื้นใบสีขาวนะคะ แล้วก็มีความป้ายแดงค่ะ เป็นทรงใบยาวนะคะ ตัวนี้ ก้านสีขาว อัปสรสวรรค์ค่ะ วันนี้มีมาแบ่ง2กระถางเช่นเดียวกัน อยู่ในไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ วันนี้เราก็จะแบ่งในราคาเดียวกันเลย เอาไปที่ 199 รวมส่งนะคะ ใครชอบต้นไหนนะ หรือว่าถ้าใครรับ หลายต้นนะคะ เรามีแถมให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อัปสรสวรรค์วันนี้ก็มีมาให้ชมกัน2กระถางนะคะ แล้วก็ แบ่งปันด้วยนะคะ ใครอยากได้กระถางละ 199 รวมส่งค่ะ อัปสรสวรรค์ เมื่อก่อนเป็นไม้แร แพงมากนะคะ ตอนนี้คือราคาจับต้องได้แบบสบายสบายกระเป๋าเลยนะคะ เอาไปไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย เมื่อก่อนคือซื้อต้นเล็กก็ราคาก็หนักอยู่ ต่อมา ตัวนี้ก็เป็นไม้แลอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้คือบัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์คือ เขาจะมีความคล้ายคลึงกับอัปสรสวรรค์ แล้วก็ทรัพย์เจริญนะคะ ทรัพย์เจริญก็คือจะใบออกป้อมๆนะคะ ก็จะคล้ายๆบัวสวรรค์เลย แต่ว่า พื้นใบตรงนี้เขาจะไม่เป็นสีแดงสีชมพูแบบนี้นะคะ แต่บัวสวรรค์เขาจะเป็นสีชมพูแดงแบบนี้นะ แล้วก็บัวสวรรค์ความพิเศษของเขาคือก้านแข็งใบแข็งแรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครเลี้ยงได้แบบใหญ่ๆสวยๆนี่คือเอาไปประกวดได้เลยนะ ตัวนี้คือจะใหญ่กว่านี้อีกประมาณจะใหญ่กว่า ตัวเนี้ยค่ะ ไซส์ปัจจุบันอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ใหญ่กว่ากันมาก แต่ว่าทรงใบชั้นใบเขาจะดีนะคะ สามารถประกวดได้นะคะ อันนี้คือบัวสวรรค์เป็นบอนป้ายแดงเข้าแบบนี้ แล้วพื้นใบเขาจะ มีความเป็นสีชมพูกัดเข้มเข้ามานะคะ กระดูกสีขาวอะค่ะ นี่นะคะ เลี้ยงดีๆใบดกมากนะคะ ตัวนี้บัวสวรรค์ค่ะ เมื่อก่อนก็ราคาสูงเช่นเดียวกันเป็นไม้แรเก่าๆนะคะ แต่วันนี้เราก็มีมาแบ่งให้ในราคา 199 รวมส่ง แล้วก็เป็นไซส์กระถาง 6 นิ้วด้วยนะคะ นี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้โตเต็มที่นะ โตเต็มที่ได้มากกว่านี้นะคะ เป็นบอนทรงพุ่มเตี้ยเหมือนกัน ทรงใบเขาจะ ขอบใบนี่จะกระดกขึ้นนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ หูชิดนะคะ หูชิด สวยแบบนี้เลยนะคะ บัวสวรรค์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบอนสีสามชื่อ 3 แบบเลยนะคะสำหรับบอนสีไซส์ เป็นขนาดพุ่มเตี้ยนะคะ วันนี้ที่นำมาให้ชมกันนะคะ บอนสีทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ เป็นบอนที่จัดว่า เป็นบอนอีกชั้นหนึ่งที่แบบ เขาเรียกว่าสามารถเลี้ยงประกวดได้ แล้วก็เลี้ยงสวยงามดีเยี่ยมเลยนะคะ เขาจะ มีลักษณะก้านสั้น ใบเชิด ชั้นใบสวยนะคะ แล้วก็สีสวยค่ะ ตัวนี้นะคะบอนทั้ง3ตัวนี้ก็มีมงคลสยาม อัปสรสวรรค์นี่นะคะ อัปสรสวรรค์ อันนี้บัวสวรรค์นะคะ อันนี้มงคลสยามนะคะ ทั้ง3ตัวเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากจะได้เอาไว้เลี้ยงไว้ชมนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใด อยู่ละแวกใกล้เคียงกับสวนของเรานะคะ สามารถโทรหาบุ้งได้ อยากเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่สวนก็มีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์200-300 สายพันธุ์เลยนะคะ ที่อยู่ในสวนของเรานะคะ ถ้าใครอยากชม บอนสีก็เข้ามาเล่นได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ อยากเข้ามาชมมาดู หรือว่าอยากได้วิธีการปลูกเพาะเลี้ยงบอนสีการดูแลนะคะ สามารถแวะเข้ามาชมได้ค่ะ แต่อยากให้โทรมาก่อนนะคะ เผื่อว่าวันไหนเราไม่ได้อยู่สวนเนาะ จะได้มาไม่ ผิดหวังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้เรามีบอนสีมาแบ่งปันทั้งหมด 6 กระถางเนาะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากติดตาม ช่องบ้านสวน ศศิภาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามว่างๆจะมาทำคลิป เกี่ยวกับบอนสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแบ่งปันหรือว่าคลิปการดูแลบอนสี การ แนะนำประเภทบอนสีนะคะ กดติดตามเราไว้ได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ